สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังพามาดูกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกบำรุงกำลังนะคะเพื่อนๆ รักษาโรคกระเพาะ มีวิตามินครบถ้วนนะคะ ลูกสาวแม่สมหวังชอบทานมากเลยค่ะ ก่อนจะไปทำงานเขาจะทานวันละสองลูกถึงสามลูกทุกวันทุกเช้านะคะ ผลสุก ผลสุกอะนักกีฬาหรือคนทำงานอะก่อนจะไปทำงานอะให้ทานสี่ลูก อันนี้ถ้าสมมติจะไปปั่นจักรยานก็ไปได้ยาวเลยนะคะ ช่วยช่วยบำรุงกำลังนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบตองนะคะ ใบตองหรือกล้วยดิบ แต่แม่สมหวังไม่มีกล้วยดิบ แก้โรคกระเพาะนะคะเพื่อนๆ มันมีผู้ป่วยอยู่คนหนึ่งคนหนึ่งนะคะ เขาปวดท้องกลางคืนอะปวดมากๆเลย เสร็จแล้วร้านหมอก็ไกลมาก เขาได้ใบตองแห้งอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบตองแห้ง เอามาเผาไฟนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เผาไฟแล้วก็ เอาขี้เถ้าของเขาอะมาแช่น้ำ แช่น้ำนะคะ แล้วก็ละลายกับน้ำ แล้วเราก็กรอง แช่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็กรองทานน้ำนะคะ หายปวดกระเพาะทันทีเลยค่ะ ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา พอได้ดื่มน้ำขี้เถ้าของใบตองนี่นะคะ แต่เราต้องกรองให้กรองให้ใสก่อนนะคะ กินน้ำใสๆนะคะ เพื่อนๆชะงักนักแลนะคะ ใบตองก็ใช้แทนได้นะคะ หรือจะใช้กล้วยดิบก็ได้นะคะ กล้วยดิบอะกล้วยดิบมีสาร มีสารตัวหนึ่งที่จะฆ่าแบคทีเรียในท้องเรานะคะ ฆ่าเชื้อได้นะคะ น้ำน้ำขี้เถ้าใบตองหรือกล้วยดิบ แม่สมหวังเอาสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ